ยินดีต้อนรับกลับมา Car Review 10 วันนี้เราจะพามารีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับ Honda HR-V LX รุ่นปี 2026 รถ crossover ขนาดกระทัดรัดที่ยังคงเป็นหนึ่งในรุ่นที่สำคัญที่สุดของ Honda ตลอดเวลาที่ผ่านมา HR-V ได้รับความนิยมในฐานะรถที่มีความอเนกประสงค์ ทนทานและประหยัดน้ำมันเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายของ SUV แต่ไม่อยากเสียความคล่องตัว และในรุ่นปี 2026 นี้ Honda ได้ปรับดีไซน์ใหม่ยกระดับห้องโดยสาร และปรับปรุงสมรรถนะพร้อมทั้งรักษาความคุ้มค่าในด้านราคา มาดูกันว่า HR-V LX ใหม่ล่าสุดนี้ทำได้ดีแค่ไหนในเรื่องของภายนอก ภายในสมรรถนะและราคา เริ่มจากภายนอก Honda HR-V LX ปี 2026 มีดีไซน์ที่ดูภูมิฐานและหรูหรามากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน Honda ออกแบบด้านหน้าใหม่พร้อมกระจังหน้าที่กว้างขึ้น ไฟหน้าเลดทรงเพรียวและฝากระโปรงที่มีเส้นสายชัดเจนให้ความรู้สึกพรีเมียม เส้นสายด้านข้างคมชัดช่วยให้ดูเพรียวลมและทันสมัยขึ้น ซุ้มล้อดูบึกบึนเพิ่มความสปอร์ต ส่วนด้านหลังก็ดูสวยงามด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์เพรียวและฝาท้ายที่สะอาดตา ถึงแม้จะเป็นรุ่น LX ซึ่งถือเป็นรุ่นพื้นฐานแต่ก็ไม่ได้ดูเรียบเกินไปมาพร้อมล้ออัลลอย 17 นิ้วมือจับประตูสีเดียวกับตัวรถและสปอยเลอร์หลังคาที่เพิ่มความสปอร์ตได้อย่างลงตัว Honda ตั้งใจทำให้แม้แต่รุ่นเริ่มต้นก็ดูมีระดับ เมื่อเข้ามาภายในจะเห็นได้ว่าห้องโดยสารของ HR-V LX คือจุดแข็งที่สุด Honda ออกแบบให้เน้นความสะดวกสบาย การใช้งานที่ง่ายและความอเนกประสงค์แผงคอนโซลกลางออกแบบอย่างเรียบง่าย มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto วัสดุแม้ไม่ใช่ระดับหรูหราแต่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและทนทาน มีการใช้วัสดุนุ่มในจุดสำคัญเบาะนั่งนั่งสบายและรองรับได้ดี ตำแหน่งการขับขี่ให้ทัศนวิสัยยอดเยี่ยม พื้นที่โดยสารกว้างขวางเบาะหลังมีพื้นที่วางขาและเหนือศีรษะเพียงพอสำหรับผู้ใหญ่ ที่สำคัญยังมีระบบ Magic Seat ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Honda สามารถปรับรูปแบบเบาะได้หลายแบบเพื่อการบรรทุกของ ทั้งของชิ้นสูงหรือพับเรียบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ โดยมีพื้นที่เก็บของ 24 ลูกบาศก์ฟุตเมื่อกางเบาะและขยายได้มากกว่า 55 ลูกบาศก์ฟุตเมื่อล้มเบาะหลังลง ถือว่ากว้างขวางมากสำหรับรถ SUV ขนาดกระทัดรัด ทางด้านสมรรถนะ HR-V LX ปี 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 2.0 ลิตรให้กำลัง 158 แรงม้าและแรงบิด 138 ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่เน้นความนุ่มนวลและประหยัดมากกว่าความแรง ถึงแม้ไม่ใช่รถที่เร็วที่สุดในกลุ่ม แต่ก็เพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองและทางไกล ระบบช่วงล่างถูกปรับมาให้สมดุลระหว่างความสบายและการควบคุมทำให้เข้าโค้งได้มั่นคงและยังซับแรงสะเทือนได้ดี รุ่นนี้ยังสามารถเลือกได้ทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Real Time AWD ของ Honda เพื่อเพิ่มความมั่นใจบนถนนเปียกหรือสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย เรื่องความประหยัดน้ำมันยังเป็นจุดเด่น โดยรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าได้ประมาณ 28 ไมล์ต่อแกลลอนในเมืองและ 34 ไมล์ต่อแกลลอนบนทางด่วนส่วนรุ่น AWD จะประหยัดน้อยกว่านิดหน่อย แต่ก็ยังถือว่าดีมาก ในเรื่องราคา Honda ยังคงตั้งราคา HR-V LX ให้เหมาะกับผู้ที่มองหาความคุ้มค่า รุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าเริ่มต้นประมาณ 25,000 ดอลลาร์ และรุ่น AWD ประมาณ 26,500 ดอลลาร์ เมื่อพิจารณาถึงพื้นที่ใช้สอยระบบความปลอดภัย Honda Sensing ที่ให้มาเป็นมาตรฐานและระบบเชื่อมต่อที่ทันสมัยแล้ว ถือว่ารุ่น LX คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคู่แข่ง อีกทั้งยังได้ชื่อเสียงด้านความทนทานและค่าบำรุงรักษาต่ำของ Honda โดยสรุป Honda HR-V LX ปี 2026 ยังคงรักษาความเป็นรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่คุ้มค่าใช้งานได้จริงและดูดีถึงแม้จะไม่ใช่รถที่แรงที่สุดหรือหรูที่สุด แต่ตอบโจทย์สิ่งที่ผู้ซื้อส่วนใหญ่ต้องการได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใช้สอย ความสบายความประหยัดน้ำมัน และราคาที่เข้าถึงได้สำหรับครอบครัวเล็กๆ ผู้ซื้อรถ SUV คันแรก หรือใครก็ตามที่เน้นการใช้งานจริง HR-V LX รุ่นปี 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ชาญฉลาดอย่างแน่นอน